และคลิปสุดปวดสมองของเราในวันนี้ก็คือ
มีใครเอาทรีนไหม
คืออะไรมึงนักเลงเหรอ
หัวร้อนตอนเล่นแพ้ในเกมออนไลน์ นั่นก็เพราะว่าเรากะ
เอา พ่อใหญ่นี่ก็มา ก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่กับผมชีวาสแล้วก็น้องเอาอะไรมาให้พี่ โอเคเอาเสียงตดไปก่อนแล้วกันก็เป็นเก็บตกจากวันเสาร์เมาท์มีมนะครับอาทิตย์นี้จะเป็นยังไงปะน้องธนลบ พืชทางเลือกในการใช้เลี้ยงโคนม อย่าเป็นอย่างที่ผมคิดนะ <laughs> น้องตาเหลืองไม่พอน้องตาแดงด้วยนะครับ โอเค ผมว่าไม่ใช่แล้วอ่ะคนกินคนยังเวียนหัวเลย ทำไมผมรู้นะเลย ผมไม่เคยกิน อะไรครับเนี่ยวันพีซสมุดระบายสีตัวละครใหม่รู้เลยใครพามา
นี่ เพื่อนผมซื้อนี่มาสมุดวันพีช15
วันพีซเลส
บาท ไว้ระบายสีวันพีชก็เฮียแล้วแม่งมันยากอะ โอ้เท่มากอะค่ะ
เฮ้ยน้อง
อยู่ในเรื่องวันพีชได้ไงวะ
ถือกล้องไม่ต้องซูมมากก็ได้
นี่ วันพีชดูไว้เดี๋ยวเจออาคาสะ
กูเวียนหัว น้องพีรพัฒน์คลิป4 วิครับ รู้แล้วทำไมรถไอติมแม่งวิ่งเร็วนะครับ <laughs> เอ้ยคลิปวันนี้แม่งตรงคอนเซ็ปต์ โคตรตรงคอนเซ็ปต์เลย เยี่ยมแบบนี้ชอบน้องธดากรเนี่ยไม่ได้ส่งวันเสาร์ขอออกวันนี้ละกัน ไปอยู่วันไหนก็ได้โตแล้ว กูจับแมน
มีใครเอาทรีนไหม
คืออะไรมึงนักเลงเหรอ
เฮ้ยไม่ใช่
ตีนไก่
ตีนเนี่ยใครมีใครเอาทรีนไหม
ไม่ก็กินข้าวกันดีๆไอ้เหี้ยกินก๋วยเตี๋ยวดีๆมาเอาตีนอะไรวะ
เอ้า มึงจะกล่างเพื่ออะไรวะเดี๋ยวไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ไม่ได้กล่างไม่ได้อะไรเลยหมายถึงใครเอาทรีนไหม
มึงเอาตีนกูไหมล่ะ
เฮ้ยใจเย็นไอ้เจ
ชื่อมันไม่ใช่กินข้าวอยู่มึงอย่ามาเก่งกับเพื่อนเข้าใจไหม
ไอ้เหี้ย
ไม่ใช่
มาเอาตีนเอาตีนอะไร
มึงโอ้โห
หมายถึงกูไม่กินแล้วมีใครจะเอาทรีนไหมอ่ะ
มึงไม่กินแล้วมึงเป็นนักเลงเพื่ออะไรอะของมึง
ตีนไหมล่ะไอ้เหี้ยกินข้าวดีๆบอกเอา
ไม่ใช่
มึงเอาตีนทำไมอะฮะ
ตีนเพื่ออะไร
ตีนไก่
อันนี้
ตีนไก่อันนี้
นี่ตีนไก่
อ๋อไอ้เหี้ยว่าไปแล้วก็ติดกระเตี๋ยวไม่เกี่ยว
เดี๋ยว ผมรีบพอดเกิน ไม่น่ารีบฮอตเลยกู โอเคมันมุกคลาสสิกนะครับรู้อยู่แล้วน้องเฟอร์ซังผู้ชอบกินมาม่าครั้งที่40ค่ะพี่ซีเต็งเต็งเต็ง อะไรวะซีเต็ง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 อย่าบอกว่ามุกเดิมนะไอ้รู้หรือไม่เนี่ย
รู้หรือไม่ว่ากบสามารถกระโดดได้สูงกว่าหอไอเฟลนั่นก็เพราะว่าหอไอเฟลกระโดดไม่ได้ รู้หรือไม่ว่าทำไมเราถึงต้องเปิดประตู
โอเค
เพราะเปิดก่อนได้เปรียบ รู้หรือไม่ว่าทำไมเราถึงหัวร้อนตอนเล่นแพ้ในเกมออนไลน์
โอเคเริ่มไม่ใช่ละ อืม
นั่นก็เพราะว่าเรากาก
อืม
รู้หรือไม่ว่าทำไมนกถึงไม่บินมาอยู่ข้างๆเรา นั่นก็เพราะว่านกจะอยู่ข้างพี่ตา
เอ
รู้
อ เออไม่ค่อยเก็ต
หรือไม่ว่าเราสามารถเปลี่ยนการคุยแชทที่หนักขวามาเป็นหนักซ้ายได้
อืม
อ้างอิงตามหลักฟิสิกส์เพียงแค่เรากลับหัวมือถือก็จะได้แชทที่หนักซ้ายทันที
เออ มันตรงคอนเซ็ปต์เกินไปแล้วเราไม่ได้ น้องภูวสิทธิ์โกโจในวัย70ปีพี่งงมากว่าพี่ดูอะไรอ่ะฮะ หรือว่าอาจจะเป็นพี่งงมากว่าพี่ดูอะไร ล้อเล่นล้อเล่น
五条悟、
เอ้ยเดี๋ยว โกโจจริงเหรอ
大丈夫。僕最強だから。手出して。
เออ
ほらほら。ほらほら。ほら。
อืม
<laughs> 大丈夫でしょ。だって君。
ไม่ปิดตาไม่เหมือน น้อง PNWS อ่านว่าอะไรอ่ะฝากหน่อยค่าฮาดี
ผู้ชายควรจะสูงเท่าไหร่
โอเคเคยดูแล้ว
แฟนเก่าข้อยสูง 400 เซน ฉะนั้นผู้ชายต้องสูง400เซนขึ้นไป
เดี๋ยวไม่ใช่ ไม่ใช่ผมไม่เคยดู
เจ้าสูงเท่าไหร่
3 มิลลิลิตร
เจ้าคิดว่าข่อยสูงเท่าไหร่
8 กิโลเมตร
โอ้ยห่ามึงเอ้ย
คล้ายๆนะครับคนสัมภาษณ์ก็คนเดียวกัน เออมุกคล้ายๆกันแต่ปรับเปลี่ยนนิดหน่อย หรือเปล่าวะเรือนเดิมแต่ผมลืมน้องฉัตรมงคลนะครับ
หลอกวิญญาณหลอน
โอ้ยพี่หลอกวิญญาณหลอน
ผีหลอกวิญญาณหลอน หนีไปไหนไม่รอดหรอก ฉันจะตามแกไปทุกที่ ผีหลอกวิญญาณหลอน
จะว่าไปผมเล่นเกมนี้ไม่จบนี่วะ อยากให้เล่นต่อไหม แต่ผมรู้สึกเหมือนตอนทำรายการเนี่ย ต้องถอดสมองก่อนเล่นเนี่ยแต่พอถอดเสร็จปั๊บเราจะแก้ puzzle ไม่ได้ แล้วก็จะงงๆนะครับงงๆในดงผีหลอกวิญญาณหลอนเทพฟิล์ม อีกสักอันไม่มีอยู่จริงฝากด้วยครับพี่ สีโฟซีซั่นเหรอ เออ ถ้าใครดู ได้ดูซอม100เนื้อหรือว่าซอม100นี่น่าจะรู้ ว่าตรงจมูกฉลามมัน sensitive กับไฟฟ้า เกี่ยวกันไหมไม่รู้ส่งครั้งแรกครับ จุดประทัด โยนไฟแช็ก ตุ้ม น้องท็อปน้องเอาอะไรพี่ดู Nerf ปะทะ Nerf Nerf กันเหรอ อือหือ อืมอืม อืม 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 อืมโอ้โหธนู โอ้โห โอเค โอเค เอาเสียเวลาประกอบอีก มันก็แรงเท่าเดิมหรือเปล่า แล้วใส่แม็กไว้ข้างหลังแล้วมันจะได้ อ้าวพ่อใหญ่นี่ก็มา โอเค เอา พ่อใหญ่นี่ก็มา เดี๋ยวนะ เขามาในคลิปมิสเตอร์บีกันหมดหรือเปล่า ไม่แน่ใจไม่น่าจะใช่พูดถึง Nerf gun ผมก็มีอันนึงนะซื้อไว้ลูกผมเล่น แต่ลูกผมเล่นไม่ไหวนะครับเพราะมันต้องดึง แถมบางครั้งมันก็ยิงไม่ออก ออกอยู่นี่หว่า ครั้งแรกครับอ้ายอาบัตตาดำตาคำคืออะไร
โนมุเนโนนากาเมโวซามาเซ The time to go ซึโยคุอารุทาเมนิมาตามาโมรุโคโตโททาทาทา
คุณภาพ 360p ไม่สิ 144p อีกสักอันไม่มีอยู่จริง รอบที่เท่าไหร่แล้ววะเนี่ย After Dark ครั้งที่ 2 ครับไอชีวัสดุเกะซังไดคิสเทสึ ยาวไปไหมยาว อย่าบอกว่าจบแค่นี้นะ แล้วใครตึงมาแล้วจบแค่อะ ท่านบนอท่านอยู่หัวหน้า อ๋อกูแสบตาตายแบบนี้ ถึงกับวินเดี๋ยวมันต้องมีเฉลยอะไรสักอย่าง มันใช่เหรอเดี๋ยว มันคืออะไรก่อน ไม่ต้องเห็นทางอะแบบนี้เหมือนมึงโดนระเบิดแฟลชอะ ระเบิดแฟลชรัวๆ <laughs> ถ้ามีคนนั่งเชื่อมเหล็กอยู่ข้างหลังนี่ผมว่าจะพีคกว่านี้นะ เนี่ย มันหยุดไม่ได้ ยิ่งเห็นอะไรแบบนี้อะ <laughs> อีกสัก เลิกพูดแล้ว
โอ้ยหน้าร้อนมากเลยอ่ะ
โอเค
แกเป็นไรอ่ะ เสียงเป็นไรอ่ะ เสียงเป็นไรวะ
เออนั่นนี่แม่งเป็นเหี้ยอะไรวะ
โอ้แดดมันร้อนอ่ะเฮ้ย
ขอโทษ ผมเรดาร์พัง ก็สมควรแก่เวลาแล้วนะครับ ผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่รับชมรับฟังมา ขอบคุณมาก และก็ขอบคุณน้องๆด้วยที่ส่งมีมร่วมสนุกกัน ซึ่งหลังๆมานี้หลายๆคนจะรู้ทริคแล้ว แต่บางคนก็ยังไม่รู้ว่ามีคลิปไหนที่มันเอาออกไม่ได้นี่ครับ ยิ่งส่งมารัวเท่าไหร่มันก็ไม่ได้ออกอยู่ดี เพราะมันออกไม่ได้ แล้วเจอกันใหม่วันหน้า บาย สวัสดีครับ เย้